สวัสดีค่ะ ดิฉันภาวนาค่ะ อายุ 55 ปีนะคะ วันนี้จะมา สาธิตการชงโอมิคอลลาเจนตัวนี้ให้เพื่อนๆชมกันนะคะ โอมิคอลลาเจนตัวนี้นะคะ ดิฉันใช้เป็น ตัว อาหารเสริมสุขภาพที่มาช่วยดิฉันในเรื่องของข้อต่อต่างๆนะคะ โดยเฉพาะที่หัวไหล่นะคะ ดิฉันมีปัญหา การอักเสบที่หัวไหล่นะคะ มาระยะหนึ่ง ซึ่งเวลาเราหยิบจับอะไรเนี่ย จะติดขัดปวดนะคะ แล้วก็ถึงขนาดบางครั้งนี่ก็บวมด้วยนะคะ แล้วก็ ปรี๊ดไปที่ศีรษะทำให้เราทรมานในการเจ็บปวดเหล่านี้นะคะ เพื่อนแนะนำ แล้วก็ดิฉันก็ลองมา ทานดู ปรากฏว่าก็ประทับใจมากนะคะ ทำให้ดิฉันหายขาดจากอาการบาดเจ็บเหล่านั้นนะคะ ลืมการอักเสบไปได้เลย แล้วก็โอมิคอลลาเจนตัวนี้นะคะ เป็นคอลลาเจนใสบริสุทธิ์นะคะ ซึ่งเราชงไปสักระยะหนึ่งก็จะเห็นได้ชัดเลยนะคะว่าเขาใสนะคะ ไม่มีสี ไม่มีกลิ่นนะคะ ตัวนี้ดื่มง่ายมากๆนะคะ ก็ ทานกับอะไรก็ได้ด้วยนะคะ ทานง่ายมากๆเลย แนะนำนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ มีปัญหาเรื่องข้อต่ออักเสบ นะคะ ปวดบวมเส้นเอ็นต่างๆ โอมิคอลลาเจนตัวนี้ค่ะ ช่วยได้ดีมากๆเลยนะคะ แนะนำค่ะ